สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Armored Warfare นะกับช่วงลองรถถังนะครับโดยผมบารอนนี่เช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ครับผมรถถังที่ผมจะเอามาลองเล่นให้ทุกๆคนได้รับชมกันเนี่ยก็คือเจ้ารถถังประจันบานที่มีชื่อว่า XM1 นั่นเองนะครับภายในเกมนี้มันเป็น MBT Premium Tier 6 สัญชาติอเมริกันนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากรู้ว่าเจ้ารถถังคันนี้เนี่ยมันน่าใช้งานขนาดไหนนะครับน่าซื้อมาใช้หรือว่าซื้อมาเก็บหรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมก็ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องสเปคของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาของเจ้า XM1 เนี่ยในเกมนี้ก็คือจะ อยู่ที่ 3,250 ทองนะครับซึ่งตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 550 กว่าๆนะครับผมขึ้นลงตามค่าเงิน แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเพื่อนๆที่เคยดูคลิป รีวิว XM1 ของผมเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วหรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะมีใครติดตามมาถึงตอนนี้หรือเปล่านะครับก็จริงๆอ่ะเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับแบบจัดเต็มเลยมีทั้ง PVP PVE นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นคลิป 2-3 ปีแล้วอ่ะซึ่งข้อมูลตอนนั้นมันก็ใช้งานในตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ คือตอนนั้น XM1 ยังเป็นรถในสายอยู่เลยนะครับผม tier 6นะแล้วก็ tier 7ก็จะเป็น M1 Abrams นะครับซึ่งตอนนี้ M1 Abrams มันถูกปรับลงมาเป็น tier 6ในสายแทนที่เจ้า XM1 นะครับ XM1 ก็ถูกโยกออกมาเป็นรถถังพรีเมียมนะครับผม แต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับผมคลิปรีวิวคลิปนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงมุมขวาบนของคลิปนี้นะครับผมแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเข้าไปดูเลยผมอายนะครับมันเก่ามากแล้วคลิปนั้นนะ เอาละครับก็มาเข้าเรื่องของสเปคของมันกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่อำนาจการยิงก่อนนะเจ้า XM1 เนี่ยใช้ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรนะครับส่วนอาวุธรองก็จะเป็นปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตรนั่นเองครับสำหรับตัวปืนหลักนะครับผมมีกระสุนไม้ทั้งหมด 3 ประเภทนะครับก็คือ AP Heat แล้วก็ HEP นะครับในส่วนของกระสุน AP เนี่ยค่าเจาะเกราะจะอยู่ที่ 440 มิลลิเมตรนะครับ damage 450 นะ ในส่วนของกระสุน Heat นะครับค่าเจาะเกราะอยู่ที่ 450 มิลลิเมตรนะครับ damage ก็ประมาณ 450 เช่นกันครับ ในส่วนของกระสุน HEP นะครับเจาะเกราะจะอยู่ที่ 270 ครับ damage 445 ต่อนัดครับ สำหรับกระสุนปืนกลนะครับเจาะเกราะ 18 มิลลิเมตรนะครับ damage 8 ครับผมเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวปืนหลักนะ ระยะเวลาในการ reload เนี่ยจะอยู่ที่นัดละ 8 1.7 วินาทีนะครับ แล้วก็ระบบการยิงนะครับจะเป็นแบบทีละนัดนะครับ ไม่ได้มี auto load อะไรนะ ต่อมาครับผมเรามาดูกันที่อำนาจการป้องกันกันบ้างนะครับ เลือดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 2,850 หน่วยด้วยกันนะครับสำหรับเกราะนะครับ เกราะตัวรถนะด้านหน้า 360มิลลิเมตรนะครับ ด้านข้าง 95มิลลิเมตรนะ และด้านหลัง 45มิลลิเมตรครับผม ในส่วนของเกราะป้อมปืนนะครับ ด้านหน้า 500มิลลิเมตรครับ ด้านข้าง 256มิลลิเมตรนะครับ และด้านหลัง 60มิลลิเมตรครับ วัสดุของเกราะนะครับ ทั้งตัวรถและป้อมปืนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น composite นะครับ หรือโลหะผสมทั้งสิ้นเลยนะครับ มาต่อกันที่ความคล่องตัวครับ ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้นะจะอยู่ที่ 78 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถเร่งจาก 0 ถึง 32 ได้ภายในระยะเวลาประมาณ 4.47 วินาทีครับผม แล้วก็มีความเร็วในการหมุนของตัวรถอยู่ที่ 43.6 องศาต่อวินาทีครับ ต่อไปครับ ในส่วนของมุมกดและมุมเงยนะครับผมสำหรับมุมกดของปืนด้านหน้านะจะอยู่ที่ลบ 10 องศานะครับ ในส่วนของมุมเงยหรือมุมยกเนี่ยจะอยู่ที่ 20 องศานะครับ ความเร็วในการเล็งของปืนใหญ่นะอยู่ที่ 1.94 วินาทีนะครับ ในส่วนของความเร็วในการหมุนป้อมปืนเนี่ยจะอยู่ที่ 44.6 องศาต่อวินาทีครับผม ต่อมาครับในส่วนของพลประจำรถนะครับจะมีทั้งหมด 4 นายด้วยกันนะก็คือผู้ว่าการนะครับพลขับพลปืนและพลบรรจุครับผม และในส่วนของ skill พิเศษนะครับไม่มีให้ใช้นะครับแล้วก็ไม่มีให้ปลดล็อกอีกด้วยนะ ต่อมาครับผมเรามาดูในส่วนของจุดอ่อนนะครับของเกราะของเจ้า XM1 กันบ้างดีกว่านะ โดยดูจากมุมมองของ AP ของตัวมันเองนะครับ ค่าเจาะเกราะอยู่ที่ 440มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับ tier 6 คันอื่นๆนะก็อยู่ที่ rate กลางๆนะครับ แน่นอนครับว่าจุดอ่อนของมันอ่ะอ่อนที่สุดนะครับจะอยู่ที่ lower plate นะครับ ค่าเกราะจะอยู่ที่ประมาณ 430มิลลิเมตรนะ เอาจริงก็เกือบเจาะไม่ได้เหมือนกันนะครับผม บางคันเจาะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะ tier 6นะครับ ส่วนบนเนี่ยเกราะจะอยู่ที่ประมาณ 700-800มิลลิเมตรเลยนะครับ ซึ่งหนามากๆนะครับสำหรับ tier 6นะ upper plate ครับ 900มิลลิเมตรนะครับผม ขึ้นมาอีกก็จะเป็นอยู่ที่ 500 ไปปลายนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมุมเอียงของมันเนี่ย ยิงยังไงผมว่าก็ไม่เข้านะครับจากมุมนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาอีกครับในส่วนของ turret ring ครับผม ซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนใหญ่ที่สุดของสายเอบรามทั้งสายนะครับ แล้วก็จะ XM1 ด้วยนะ แต่ตอนนี้ครับดูว่าไม่มีครับผม ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า <laughs> turret ring มันอยู่ตรงไหนนะ ถือว่าไม่ใช่จุดอ่อนละกันนะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ส่วนของป้อมครับผม เกราะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 970 นะครับ จนถึง 1,000มิลลิเมตรเลยนะ ซึ่งไม่มีทางที่จะเจาะได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจากรถถังอะไรก็ตามนะ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ เกราะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100 ปลายๆนะครับ ส่วนหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 300 นะครับ แต่ส่วนกลางกับส่วนท้ายเนี่ยจะอยู่ที่100ปลายๆเนาะ ขึ้นมาที่ป้อมปืนครับผม ป้อมปืนส่วนหลังนะ เกราะประมาณ 400 นะครับ รวมถึงส่วนกลางด้วยนะครับ 430 นะครับ ค่อนข้างหนาใช้ได้เลยนะ ขนาดมันเองเนี่ยยัง เจาะเกือบจะไม่ได้เช่นกันนะครับ ออกจะเป็นสีเหลืองๆด้วยซ้ำนะครับ ไม่เขียวปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถถังประเภทอื่นๆบางคันนะครับ เจาะไม่ได้นะ บอกเลยนะครับ ด้านข้าง ป้อมปืนประมาณ1,000 กว่ามิลลิเมตรนะครับ ถือว่าหนาฮะ ดูด้านหลังกันบ้างครับ ตัวรถ 40 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เจาะได้สบายๆนะครับ ป้อมปืนเนี่ยประมาณ 50 มิลลิเมตรนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนทั้งหมดของมันเนาะ ซึ่งผมเนี่ย บอกเลยว่าหนามากๆนะครับ ถือว่าเป็น MBT ที่หนามากๆนะสำหรับ tier 6นะครับผม แต่ยังไงก็ตามครับ เราก็ต้องไปดูอีกทีใน gameplay นะครับ ว่ามันจะ หนาจริงหรือเปล่าเนาะ โอเคครับผมทีนี้เรามาดูประวัติคร่าวๆของเจ้า XM1 กันดีกว่านะครับ ว่าในเกมนี้เขาจะบอกอะไรเราบ้างนะ ก่อนอื่นครับมันเป็นคลาสรถถังประจันบานนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นต้นแบบนะ ช่วงเวลาที่ถูกพัฒนานะจะอยู่ในช่วงปี 1972 จนถึง 1976 ครับ เข้าประจำการครั้งแรกไม่มีข้อมูลนะครับจำนวนที่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งหมด 1 คันถ้วนครับ แล้วก็ประเทศผู้ใช้งานไม่มีข้อมูลฮะ ต่อมาครับเขาบอกว่าหลังจากความล้มเหลวของโครงการ MBT 70 นะครับ กองทัพอเมริกันก็เลยมองหายานเกราะแบบใหม่นะครับผม ที่ไม่จำเป็นต้องมีความทันสมัยของเทคโนโลยีมากนะ แต่ว่า ไปมองหาในส่วนของราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็มีสมรรถนะพอที่จะกุมความได้เปรียบของสนามรบเอาไว้นะครับ ก็คือถูกและดีนั่นเองนะ เพราะการนี้นี่เองนะโครงการ M1 เลยถูกก่อตั้งขึ้นนะครับ ซึ่งรุ่นต้นแบบเนี่ยถูกเรียกว่า XM1 นั่นเองนะครับผม โดยรุ่นต้นแบบนะครับถูกส่งเข้าประกวดโดย 2 บริษัทนะครับ ก็คือบริษัท Chrysler Defense แล้วก็บริษัท General Motors นะครับในปี 1976 นะ รุ่นต้นแบบของทั้ง 2 บริษัทนะครับใช้ปืนใหญ่ M68 ขนาด 105 มิลลิเมตรนะ ซึ่งปืนใหญ่ตัวนี้เนี่ยเป็นของบริษัทยุทโธปกรณ์จากอังกฤษนะครับที่ชื่อว่า Royal Ordnance นะครับผม แล้วก็ปืนใหญ่ตัวนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นหนึ่งในปืนใหญ่ที่ดีที่สุดในกองทัพนาโตในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของตัวต้นแบบที่บริษัท General Motors ส่งเข้ามาเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซลธรรมดานะครับ แต่ว่าในส่วนของ รุ่นต้นแบบของบริษัท Chrysler Defense เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์นั่นเองครับ สำหรับในย่อหน้าที่2นะครับเขาบอกว่าบริษัท Chrysler นะมีประสบการณ์อย่างมากนะครับในการออกแบบเครื่องยนต์ที่เป็น รูปทรงกังหันนะครับ เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยออกแบบเครื่องยนต์ประเภทนี้มาตั้งแต่ปี 1950 แล้วนะ และพวกเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจด้วยนะครับว่าเครื่องยนต์ประเภทนี้เนี่ยจะมีสมรรถนะสูงกว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และในท้ายที่สุดนะครับกองทัพอเมริกันเนี่ยได้เลือกรุ่นต้นแบบของบริษัทไครสเลอร์นะมาเป็นตัวต้นแบบเพื่อผลิตรถถังที่ใช้ต่อไปนะครับ โดย XM1 ถูกตั้งชื่อใหม่ตามนายพลเคลตัน เอบรามส์นะครับผู้ที่เคยบัญชาการการรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็สงครามเวียดนามนั่นเองนะครับ แล้วก็ XM1 ภายในเกมนี้เนี่ยเป็น XM1 ของบริษัท General Motors นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพียงแค่คันเดียวในช่วงการทดสอบปี 1976 ครับผม ใจจริงเนี่ยผมก็อยากให้ทางตัวเกมนะครับเพิ่มตัว prototype ของบริษัท Chrysler เข้ามาด้วยนะ ซึ่งผมว่าผมชอบหน้าตาของ ตัว prototype ของ Chrysler มากกว่านะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นประวัติของเจ้า XM1 ภายในเกม Armored Warfare นี้นะครับ ต่อไปครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยว่าในสนามรบเจ้า XM1 เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เจอกันในสนามรบครับ เอาละครับผมมาเริ่มตาแรกกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ใน Operation Umbrella นะครับ ระดับ Hardcore เนาะ ไปกันเลยฮะ ก็เดี๋ยวตานี้เนี่ยผมพยายามจะเล่นแบบเอาหน้าไถๆไปแล้วกันนะครับ เพื่อโชว์ว่าเกราะมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ที่เห็นว่ามันวิ่งเร็วๆแบบนี้ เพราะว่ามันลงเนินนะครับ อย่าเพิ่งนึกว่ามันวิ่งเร็วเนาะ เหยื่อตัวแรกเว้ย เต็มหน้าไปครับ damage กระสุน AP อยู่ที่ประมาณ 400 นิดๆนะครับโอ้ missile เมื่อกี้ ไม่เข้านะครับผม จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้า tier 6 ลงไปนะ ถือว่า เจาะเกราะ เจ้ารถคันนี้ยากมากๆนะครับ แม้ว่าจะเป็น missile ก็ตามนะ แล้วก็หลังจากที่มันถูกปรับไม่ให้มีจุดอ่อนที่ Turret Ring นะครับ ทำให้มันกลายเป็นรถถังที่โหดมากๆเลยนะครับผม อย่างที่โชว์ไปฮะ เดี๋ยวนะ side quest ครับ เก็บซะหน่อย อย่างที่โชว์ไปนะครับว่าด้านหน้านะครับ lower plate ส่วนล่างเท่านั้นเองนะที่เป็นจุดอ่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน บอกว่าจุดอ่อนน้อยนี่ โดนเจาะได้เลยครับ อุ้ย เดี๋ยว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 อุตส่าห์ชมว่าเกราะหนา โดนยิงไปหลายนัดแล้วนะครับเนี่ย บ้าไปแล้ว <laughs> ไม่น่าชมเลยเฮ้ย bot มันแม่น bot มันแม่น รำกะครับ เดี๋ยวลองรอ missile ครับ1ครับ ยังไงเพื่อน2ไม่เข้าครับผม แล้วรอยิงมันได้ไหมเนี่ยตรงนี้โอเคได้อยู่ ไม่เข้าครับนัดที่3และนัดสุดท้ายก็ไม่เข้านะครับผม คือมันเข้านะแต่มันเบามากๆเลย โอเค บอทมันชอบยิงประมาณแถวๆ upper plate นะครับถึงซอกคอนะถ้าเป็น missile นะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีจุดอ่อนที่ซอกคออีกแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าเฮ้ยอะไร missile มาครับไม่เข้าครับผม นี่ฮะไม่กลัวแล้วครับ missile ครับ ปืนกลได้ไหมโอ้เข้าด้วยเว้ย แหมแต่มันไม่ตายครับปืนกลเบาเกินไปนะครับ อะไรไว้นี่ missile ปืนกลไปกิน อุ้ยเข้าอีกแล้วอะไร อะไร เข้าได้ไง ใครยิงอ่ะ PTZ นะครับโอ้ PTZ นี่มันเจาะเกาะเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ โดนไปเกินครึ่งหลอดแล้วนะครับ โหเนี่ยดูฮะเพียบครับ โอ้ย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  มา มีเท่าไหร่ก็จัดมา ดูฮะ <laughs> โคตร โคตรมันยืนกลางดงกระสุน มาอิสไซอ่ะ อุ้ยเข้าแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วจะตายเอา เกือบครับผม โอ้ไม่เข้าด้วย ล้อพังอีก ผม ไม่ซ่อมแล้วกันนะครับไม่เพิ่มเลือดด้วยอ่ะจะดูว่า จะรอดไหม ปกติผมไม่เล่นอย่างนี้นะครับอย่านึกว่าผมแบบ ชอบเล่นสไตล์แบบนี้นะอันนี้พยายามจะโชว์เกราะให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ใครทำเล่นแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะตายเอานะครับผม อู้ไม่เข้าเว้ย มา โหล้อพังอีกแล้วครับ บ้าจริงปืนกลได้ไหมคันนี้ไม่ได้หนาเกิน ตายซะ ผมว่าปืนแม่นใช้ได้เลยนะ เป้าค่อนข้างจะเล็กดีนะครับ ยิงระยะไกลค่อนข้าง จะเอ ปืนกลยิงก็ได้มั้งคันนี้ ได้ครับ เกราะมันบางมากนะครับ โอเค missile ลงหัวไป ที่เห็นว่าเป็น missile ก็คือเป็น skill ของผบ.นะครับผม อะไรมีคนหัวร้อนครับผม มันจะจบอยู่แล้วจะรีบไปไหนเนี่ย โอเคฮะ ก็เดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมกันเล็กน้อยฮะ ก็สำหรับตาเมื่อกี้นะครับทำ damage ไป 13,600 กว่าๆนะ spot ไปทั้งสิ้น 10 คันนะครับ แล้วก็ทำลายไป 9 คันด้วยกันนะครับ ได้เหรียญตรามา 2 เหรียญครับ ก็คือ Blue Star ครับ แล้วก็ Target นะครับแน่นอนว่า EXP เป็นที่ 1 นะ ในส่วนของ damage ก็เป็นที่ 1 เช่นกันนะครับ เอ๊ะแปลกดีนะ เพราะว่า XM1 เนี่ยถือว่าเป็น MBT ที่มี damage ต่อนาทีต่ำมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นที่คนเล่นนะ คนเล่นมันเทพไง โคตรคุยบ้าเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปดู block damage กันบ้างครับสำหรับตานี้เนี่ยบล็อกไปทั้งหมด 14,400 นะครับ แบ่งเป็นเจาะไม่เข้า 11,600 นะครับฉลับอีกประมาณ 2,800 นะครับ โดนยิงไปทั้งสิ้น 442 นัดนะครับ โดน damage ไปพอสมควรนะ ตานี้ก็คือ 2,400 นะครับ เกือบตายเลยแหละนะ โอเค ก็สำหรับตานี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองกันอีกสักตาหนึ่งสำหรับเจ้า XM1 ครับ เอาละครับผมมาต่อกันในตาที่ 2 นะครับ กับ Operation Spearhead นะ กับเจ้า XM1 ครับ ก็เดี๋ยวตานี้เนี่ยผมจะพยายามเล่นเหมือนเดิมก็คือเอาหน้าไถเข้าไปนะครับ เพราะว่าตาที่แล้วรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับเกราะมันเท่าไหร่นะ เหมือนจะโดนยิงมากไปหน่อยนะครับ จะยืนยันด้วยแหละว่ามันหนาจริงหรือเปล่านะ ใครยิงใครยิงเดี๋ยวก่อน จะมาจากข้างหน้านะครับ ไปหาตัวมันฮะอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนรู้ไหมว่าXM1 เวอร์ชันของ Chrysler เนี่ย เกราะมันหนาหรือบางกว่าเจ้าตัวนี้มากขนาดไหนนะครับ คือที่ผมสงสัยเพราะว่าอุ๊ยเต็มข้างเลย หน้าตามันไม่เหมือนกันไง ป้อมปืนก็ไม่เหมือนนะครับ ตัวรถก็คล้ายๆนะ แต่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยสงสัยค่าเกราะของมันนะ แต่เรื่องปืนเนี่ยคือมันใช้ปืนเดียวกันไง เพราะฉะนั้นเรื่อง damage อะไรเงี้ยก็น่าจะเท่ากันนะครับ แต่ที่ผมงงคือ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นของ General Motor ใช่ไหม แต่มันใช้เครื่องยนต์เป็น gas turbine <laughs> นะครับ ซึ่งในประวัติมันก็เขียนบอกอยู่แล้วว่ามันของเวอร์ชัน General Motor เนี่ยเขาใช้เป็น เครื่องดีเซลใช่ไหม ผมก็เลยงงว่าตกลงมันอะไรกันแน่นะ ปัญหาของ เจ้ารถคันนี้นะครับ ก็คืออย่างหนึ่งนะ อย่างหนึ่งก็คือ ความเร็วในการ reload ครับ มันไม่ได้ช้าที่สุดนะ แต่ว่ามันค่อนข้างช้าครับ เมื่อเทียบกับ damage ต่อนัดของมันนะ ทำให้มันเนี่ยถือว่าเป็น MBT Tier 6 ที่มี DPM นะครับ หรือ damage ต่อนาทีต่ำมากๆคันหนึ่งเลยนะใน Tier 6 นะครับ ซึ่งถือว่าแย่นะ แต่ก็แลกมาด้วยเกราะนะครับ อุ้ย เต็มข้างเลยครับ แต่ตอนนี้ผมว่าเชื่อว่าโดนยิงเยอะพอๆตามเมื่อกี้แล้ว แต่ว่า damage ที่โดนเนี่ย พอรับได้นะครับ กระสุน heat เนี่ย damage จะประมาณ 500 กว่าๆนะครับผม แรงขึ้นมาเกือบ100นะ แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับกับพวก tier ต่ำๆ นี้น่าใช้ปืนกลเจาะได้ได้ครับ ตายก่อน side quest ก็เก็บสักหน่อยนะ ความคล่องตัวของมันเนี่ยใช้ได้นะ เมื่อเทียบกับ MBT คันอื่นๆนะครับ ถือว่า คล่องตัวในระดับสูงเลยนะ โอ้โหไม่เข้า เฮ้ย สวยละโอ้โหบอสด้วย เปิดควันเลยครับ ข้างหลัง ข้างหลัง หลังเข้า อ๋อ ติด อย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิง โอเค รอดครับ ยังไง ยังไง ไม่เข้าด้วย เหมือนว่าไอ้คันนี้มันจะมีเกราะเสริมนะครับ กระสุนฮีทเจาะด้านข้างไม่ได้เลยอะ lower plate ไม่มีปัญหาครับ ขอไปยิงด้านข้างหน่อยดิ เกาะหน้าเราหนาอยู่แล้วนะ หันหน้าให้บอสนะครับ ตรงนี้น่าจะได้ ได้ครับผม มัน slope ก็จริงแต่ว่ามันเป็นช่องมองคนขับนะ ผมคิดว่า นี่ล่ะ ตายซะ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่า ผมเนี่ยติดตัวช่วย reload มาด้วยนะครับ มันก็เลย XM1 ของผมเนี่ยก็เลยโหลดไวขึ้นนะ เข้าได้ไงโหล น่าจะโหลเพจนะครับเมื่อกี้ อ้าวล้อพัง น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ตาย โอเค ทางซ้ายต่อครับ มา จัดมา อย่างที่เห็นครับ ถ้าสู้กันแบบพื้นราบแบบนี้นะ ด้านหน้าเนี่ยเจาะยากมากๆนะครับ ตาที่แล้วที่โดนเจาะบ่อยผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า มันมีเนินมีอะไรเงี้ยทำให้มุมเกราะมันไม่ได้นะครับ มันก็เลยโดนเจาะ ด้านหน้าเนาะ ล้อพัง ไม่เป็นไรฮะ ไม่เข้าเว้ย ตายซะ โอเค หมดไหม โอเค ระหว่างรอเพื่อนแคปเราก็ ขับรถเล่นนะ ก็ GG ครับผมสำหรับตานี้ เดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมกันครับ ก็สำหรับในตาที่ผ่านมานะครับทำ damage ไปทั้งสิ้น 12,200 นะครับ spot 16 แล้วก็ทำลายไป 8 คันด้วยกันนะได้เหรียญตรามา 2 เหรียญครับ ก็คือ Target นะครับ แล้วก็ Teamwork ครับ EXP ตานี้ได้เป็นที่ 2 ของทีมนะ damage เป็นที่ 1 นะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันที่ block damage กันบ้างนะ ตานี้บล็อกไปถึง 16,900 เลยนะครับ เกือบเกือบ 17,000 นะ แบ่งเป็นโดนเจาะไม่เข้า 14,600 นะครับฉลับอีก 2,300 นะ โดนยิงไปทั้งหมด 590 นัดนะครับ แล้วก็โดน damage ไปประมาณ 1,200 นะครับผม โอเค ตานี้ถือว่าเกราะใช้ได้นะครับ แล้วก็โดน damage ไปไม่ค่อยเยอะนะ ยังไม่น่าจะยัง ถ้าจำไม่ผิดยังไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ ก็ต่อไปเดี๋ยวไปดูสรุปผลกันครับ เอาละครับผมก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะกับการลองเล่นเจ้า XM1 นะครับ Main Battle Tank Tier 6 สัญชาติอเมริกันเนาะทีนี้มาฟังความคิดเห็นและข้อดีข้อเสียที่ผมได้จากการลองเล่นครั้งนี้นะครับ ความคิดเห็นของผมเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างชอบนะว่ามันหนาครับผมเป็นคนที่ชอบเล่น MBT อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ MBT ที่มันหนาๆนะยิ่งชอบมากๆนะครับความคล่องตัวถือว่าใช้ได้นะไม่อืดครับหนาแล้วก็ไม่อืดนะครับไม่เหมือนกับพวกสาย Challenger ที่หนาหนาจริงแต่ว่ามันอืดนะครับอันนี้หนาแต่ไม่อืดเนาะต่อมาก็คือข้อดีข้อเสียกันบ้างครับมาฟังข้อดีกันก่อนนะครับข้อดีก็คือมันหนานั่นแหละนะครับเกราะด้านหน้าครับถือว่า หนามากๆนะครับสำหรับ MBT Tier 6 นะครับ รถถังประเภทอื่นๆ หรือ MBT ด้วยกัน ถ้าเป็น Tier 6 ลงไปนะ โอกาสที่จะเจาะมันได้เนี่ยน้อยมากๆนะครับ จุดอ่อนก็มีที่เดียวก็คือ lower plate ส่วนล่างนะ ซึ่งมีขนาดเล็กมากๆนะครับ แม้กระทั่งป้อมปืนด้านข้างยังค่อนข้างหนาเลยนะครับ สำหรับรถถัง tier 6 ลงไปเนาะ ข้อดีข้อที่ 2 ครับ มีความคล่องตัวดีนะครับผม เมื่อเทียบกับ MBT tier เท่าๆกันพอๆกันเนี่ย ถือว่าอัตราเร่งนะครับ ความเร็วในการหมุนตัวรถอะไรเงี้ยดีนะครับผม ความเร็วสูงสุดก็ดีเช่นกันนะ ต้องขอบคุณเครื่องยนต์ gas turbine ของมันเลยนะ มาถึงข้อดีข้อต่อมาครับ ไม่แน่ใจว่าตอนเล่นผมได้ทำให้ดูหรือเปล่านะ ก็คือมุมกดของมันครับ มุมกดของมันเนี่ยจะอยู่ที่-10 องศาทางด้านหน้านะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมเมื่อใช้ควบคู่กับการ hull down หรือการซ่อน lower plate นะครับอ่ะต่อไปมาฟังข้อเสียกันบ้างครับ ข้อเสียข้อแรกที่ผมเห็นก็คือ damage ต่อนาทีครับผม ถือว่าต่ำมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ MBT tier 6 คันอื่นๆนะครับผมอยู่ในระดับต่ำถึงจะไม่ต่ำสุดแต่ก็ต่ำมากอะ่ะ เพราะว่าความไม่สมดุลกันนะครับระหว่างความเร็วในการ reload แล้วก็ damage ต่อนัดนะครับ damage ต่อนัดไม่ได้เบานะ แต่มัน reload ช้านะครับเมื่อเทียบกับ damage ต่อนัดเท่านั้นเองนะครับผม และผมก็คิดว่านั่นน่าจะเป็นข้อเสียข้อเดียวของเจ้า XM1 ใน patch ปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม สรุปครับถือว่าเป็นรถถังที่น่าซื้อมาใช้ไหม แนะนำเลยนะครับคันละ 3,250 ทองนะครับหรือประมาณ 500 กว่าบาทนะ น่าใช้มากๆนะครับ tier 6นะ tier 6เนี่ย MBT ที่เป็นรถทองนะ ผมว่าเจ้า XM1 ตอนนี้น่าใช้น่าจะที่สุดแล้วนะครับของรถทอง tier 6นะครับ ก็ลองซื้อมาได้ไม่ผิดหวังนะสำหรับคนที่ชอบแบบ MBT หนาๆนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบเรื่อง damage เนี่ยอาจจะไม่แนะนำเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวติดตามกันได้ในการลองรถถังหรือยานเกราะในเกม Armored Warfare คลิปหน้าครับ ผมบารนี่ขอตัวลาไปก่อนครับ bye ฮะ